สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะคมพันไปตัดหญ้ามาให้น้องแมวกินค่ะ กินให้อิ่มเลยนะลูกแม่นะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ทั้งหมด7ตัวค่ะ มีพี่ ทองดำพี่ทองกราว พี่ทองสี่พันน้องกวางทอง น้องหมีทองแล้วก็คุณแม่ทองเทาค่ะ น้องเสือทองด้วยค่ะ อร่อยไหมคะลูกคะ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะ กินหญ้าแล้วค่ะ ไม่ได้กินหลายวันคุณแม่ไม่ว่างนะลูกนะ ติดภารกิจ นี่ค่ะ มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วน้องเสือทอง น้องเสือทองเข้าไปกินแล้ว เอาพี่ทองดำเข้าไปนอนแล้วค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูกแม่ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเข้าไปนอนค่ะทีนี้ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ